สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการลงทะเบียนแอป yoosee เพื่อที่ใช้ในการเชื่อมต่อกับกล้องวงจรปิด IP Camera Wi-Fi เอช ดี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี รุ่น สอง ล้านพิกเซลนะคะ เมื่อมาถึงหน้าจอนี้เราก็จะมาเริ่มการลงทะเบียนแอป yoosee กันนะคะ วิธีแรกคือการลงทะเบียนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ หรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ ให้มาคลิกตรงที่การลงทะเบียนอย่างรวดเร็วตรงนี้นะคะ การลงทะเบียนอย่างรวดเร็ว ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ เราสามารถลงทะเบียนผ่านหมายเลขโทรศัพท์ได้เลย อันแรกก็เลือกเป็น Thailand นะคะ อันที่สอง กรุณานำเข้าหมายเลขโทรศัพท์ช่องที่สองช่องนี้นะคะ ก็ให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราไปได้เลย โดยที่เลขศูนย์ตัวแรกไม่ต้องใส่นะคะ ต่อมาตรงช่องกรุณานำเข้ารหัสยืนยัน ให้เรามาคลิกทางด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงที่ว่าได้รับรหัสยืนยันนะคะอ่ะ กดไป ปึ้ง รหัสยืนยันจะส่งมาใน เอส เอ็ม เอส นะคะ ก็เราก็เข้าไปดูในข้อความของเราได้เลย มันจะมีข้อความจากตัว คิว เอส เอ็ม เอส ตรงนี้มาให้นะคะ ดูอันล่าสุดที่ส่งมาก็ใส่ไปเลย ใส่ตรงนี้นะคะ ทีนี้หลังจากส่งรหัสยืนยันมาแล้วเนี่ย จะมีเวลานับถอยหลังของตัวรหัสยืนยันนะคะ ให้เรากรอกรหัสยืนยันภายในเวลาเนาะ หลังจากนั้นก็ใส่รหัสผ่านไปนะคะ ใส่รหัสผ่านเนี่ยใส่ทั้งตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขทั้งตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ใส่ให้ตัวเองจำได้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นมาติ๊กตรงวงกลมตรงนี้นะ ว่าฉันได้อ่านและยอมรับข้อตกลงผู้ใช้งานนะคะ ก็มาติ๊กตรงนี้เลย เสร็จแล้วก็กดแน่นอนไปได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ พอกลับมาหน้านี้แล้วเนี่ย มันจะมีเบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไปขึ้นให้ แล้วก็รหัสผ่านที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นี้ ติ๊กว่าจดจำรหัสผ่านไปได้เลยนะคะ ตรงนี้แล้วก็เข้าสู่ระบบค่ะ พอเข้าสู่ระบบเสร็จมันก็จะมาเข้าสู่หน้าอุปกรณ์ตรงนี้ รอที่จะเชื่อมต่อกับกล้องวงจรปิดของเรานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ